สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวในส่วนของกล่องใส่เครื่องสำอางนะคะ อันนี้ดูดีหรูหรามากเลย นี่นะคะ เรามาเปิดกัน ไฟของกระจกนะคะ ไฟ LCD เขาจะมี 3 ระดับนะคะ นี่นะคะ อันนี้เราจะเอาเป็นระดับ 3 นะคะ จะได้สว่างหน่อย ภายในตัวชั้นนะคะ อันนี้สามารถเปิดออกได้ค่ะ แล้วก็จะมีสายหิ้วนะคะ กับสาย USB สำหรับชาร์จไฟ LCD ข้างหลังนะคะ นี้ข้างในชั้นนะคะ ลึกมากเลยค่ะ พอเปิดมาด้านข้างนะคะเขาจะมีที่ใส่ต่างหูทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะสำหรับ makeup artist อย่างเรานะคะ ค่ะภายในถุงนะคะ ที่เขาให้มาอันนี้จะเป็นสายสำหรับหิ้วใช่ไหมคะ แล้วก็จะมี 2 ตัวนี้นะคะสำหรับสายที่เขาให้มานะคะ ที่เกี่ยวนำชั้นออกมาจะเป็นแบบนี้ค่ะ วิธีใส่นะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าสามารถเอาตัวนี้แล้วก็นี่ออกมาอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ตัวดึงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถดึงออกมาสะดวกสบายมากเลยค่ะ